เจริญพรนะคุณโยม ไปเห็น ท่านมหา มหากับทนายออกมา เรื่องการสอนธรรมะ เอาจริงๆนะ คือธรรมะ มันก็ต้องเริ่มจากง่ายซะก่อน เอามันใกล้ๆตัวซะก่อน ถ้าไปเอาฮอนกฮูกมาหากอไก่ นั่นแหละมันยาก คนเรามันก็ต้องเริ่มจาก กอไก่ก่อนใช่ไหม ให้มันฟังง่ายก่อน มันก็เริ่มเป็นข้อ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 เข้าไปเรื่อยๆคนฟังเขาติดเราก็ค่อยๆเสริมค่อยๆอัดเข้าไปเรื่อยๆ คือ อย่างเปรียบเทียบมันก็ถูก ใครมันก็ต้องจับกินปลาน้ำตื้นก่อนค่อยลงไปในน้ำลึกๆ แต่อย่าลืมว่าน้ำตื้นมันเอาง่ายกว่าน้ำลึก ยิ่งลึกมันก็ยิ่งฟังยาก ออกมานี่ถ้าพูดแบบลึกๆภายในเลยนี่ คนมันเข้าไม่ถึง พอคนมันเข้าไม่ถึงปั๊บ ประสาทหรือจิตนี่ มันเข้าไปไม่ถึงมันก็ไม่รับแล้ว ทำไมมันยากจังวะคนเรามันไม่ชอบเรื่องยาก ชอบอะไรง่ายๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะสอนคนเรื่องลึกๆมันก็เริ่มปูทางก่อน เหมือนถนนเนี่ย ทำไมต้องเอาอะไรไปวางก่อนข้างล่างข้างล่างข้างล่าง แล้วก็ไปหาสิ่งที่มันยากๆมาปูข้างบน มันก็เริ่มจากเศษดินเศษหินก่อนไปกลบหลุมไว้ อืม แล้วค่อยไปหาหินไปหา ยางมะตอยมาลาด นะ เรียกว่าปูทางก่อน พอปูทางเสร็จ คนเขาก็เริ่มจะเริ่มหันมาฟัง อืมมาฟัง พอเขาฟังแล้วเราก็เสริมเข้าไปให้มันลึกเข้าไปเรื่อยๆ คืออย่างที่เขาออกมานะ คือมันลึก และอีโก้มันสูง พออีโก้มันสูงปั๊บมันจะติดว่า อย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องจริงมันเป็นของแท้มันเป็นของจริง มันจะทำให้คนแบบ เหมือนออกมาข่มคนอื่น พอออกมาข่มคนอื่นปั๊บว่าเก่งกว่าเก่งกว่า มันก็จะทำให้มีไม่มีใคร สนใจไม่มีคนอยากฟัง อย่างแรกที่เราต้องคิดเลย เราต้องเอาเรื่องยากให้มันเป็นเรื่องง่ายๆซะก่อน แก้ไขไอ้มันง่ายๆซะก่อน ดูกลุ่มเป้าหมายซะก่อนว่าคนที่ฟังเรากลุ่มเป้าหมายมันคืออะไร คือคนประเภทไหนคือจุดใด ไม่ใช่ว่าอยากให้ทุกคนเข้าไปลึกมันเข้ากันไปหมดไม่ได้ทุกคน นะ การที่จะสอนคนนี่ มันก็จึงเริ่มจากง่ายๆก่อนดึงเขาให้เข้ามาฟังก่อน จุดประเด็นก่อนว่าเออ มันมีแบบนี้นะมันเป็นแบบนี้นะ ต่อไปลึกๆเรื่อยๆ เขาก็จะเริ่มฟัง แต่ถ้าเมื่อใดพวกท่านออกมาแบบว่า เนี่ยถูกเนี่ยเก่งเนี่ยเจ๋ง พอเข้าไปฟังแล้วมันไม่รู้เรื่อง มันยาก มันก็ไม่มีใครฟัง หลักการ อย่าพากันติดกระดุมเม็ดแรกผิด เม็ดต่อไปมันก็ผิดไปเรื่อย แก้ก่อนแก้ที่เม็ดแรกก่อน ดึงจุด ที่มัน ที่แบบว่าเออเขาผิดตรงนี้ชี้ไปตรงนั้น ชี้ก่อนว่าตรงนี้มันต้องเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้อย่างนี้ ไม่ใช่ออกมาสวนเลยบึ้มบึ้มแบบเออเอาธรรมมาข่มกันข่มกัน ไม่ได้ เพราะฉะนั้น เริ่มก่อนเริ่ม เริ่มซะก่อน เริ่มง่ายๆซะก่อน แล้วค่อยเอาไปเรื่องยาก นะ ดูที่ เป้าหมายก่อน ว่าเราจะเอาคนประเภทไหนเข้ามาฟัง เอาเด็กเข้ามาฟังมันก็ต้องเอาง่ายก่อนเอากอไก่ไปหาหัวเอาหู ถ้าเกิดเป็นพระด้วยกันแล้วเออคนที่เขาร่ำเขาเรียนมาด้วยกันอืม นู่นแหละก็จะขึ้นเรื่องยากยากยากเข้าไปอีก ขนาดปฏิบัติสมาธินี่ที่แทบยังไม่บอกใครเลยว่าทำยังไง อืม เพราะอะไร เพราะการปฏิบัติแต่คนมันไม่เหมือนกัน เขา ของวัว มีเยอะกว่าคน มันก็เป็นธรรมอยู่อย่างนั้นแหละ อย่าออก อย่าออกมาแรงเกิน ออกมาแรงเกินถ้าสังคมรับไม่ได้ ไปต่อไม่ได้นะคันนี้ มันจะเสีย เสียแนวร่วม เสียสิ่งที่เคยทำมา ถ้าออกมาว่าจุดนี้มันผิดนะมันผิดนะตั้งแต่แรก เรื่องแบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้นเลย อืม ไม่ใช่ว่าเป็นพระเป็นอะไรแล้วเราจะไปว่าคนอื่นได้นะ มันไม่ได้เลยนะ ไปชี้โทษชี้อะไรใครนี่ไม่ได้เลยเป็นพระเนี่ย บอกว่าคนนี้บาปคนนี้บาปนี่ไม่ได้เลย เราต้องบอก จุด แรกที่จะทำให้มันบาป ที่จะทำให้มันเกิดบาปเราต้องบอกจุดนั้นก่อน ถ้าเรายังชี้ว่าจุดแรกนั้นนั่นคือบาปไม่ได้ เราจะไปสวนคน ไม่ได้ คือ เราต้องเริ่มจากการดึงเขาเข้ามาก่อน ให้เขาฟังเราสักนิดสักหน่อยให้มันเป็นเรื่องง่ายๆซะก่อน ยากๆแล้วค่อยเติมค่อยอัดเข้าไป แต่อย่าออกมาแบบ โอ้คนนี้เก่งมากคนนั้นเก่งมาก เพราะเขาไปฟังแล้วเขาเขาไม่ได้อะไร เขาก็ไม่ฟัง ไม่ฟังไม่พอ ยิ่งออกมาตอบโต้เท่าไหร่ ยิ่งจะมีแต่การเสียทั้งนั้น มีแต่ผลลบทั้งนั้น ไม่ใช่พระไม่อยากสอนนะพระอยากสอน แต่ความรู้ของคนเรามันไม่เท่ากันคนฟังของคนเรามันไม่เท่ากัน ฝากไว้ให้คิดด้วย เขาก็บอกอยู่ว่า บางคนเขาก็จับได้แค่ปลาน้ำตื้นนั่นแหละน้ำลึกมันก็เข้าไปไม่ได้ แต่เขากินปลาน้ำตื้นพอปลาน้ำตื้นหมดก็จะลงลึกไปเรื่อยลงลึกไปเรื่อยเพื่อไปตามหาปลานั่นแหละ นะ อย่าเพิ่งตัดสิน ดูไปเรื่อยๆ อะไรที่มันจะเกิดขึ้นนะ มันก็ต้องเกิดทุกคนต้องอยู่กับความจริงให้ได้ ถ้าทุกคนยอมรับความจริงได้ มันจะเริ่มแก้ง่ายขึ้น แต่เมื่อใดที่ยังยอมรับความจริงไม่ได้ ยอมรับคำติชมคำด่าไม่ได้ ก็ไปต่อยาก เพราะอะไร อัตตาตัวตนเยอะอีโก้มันสูง เอาอีโก้ออก เปลี่ยนใหม่ อืม เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ถ้าไม่เปลี่ยนอีโก้นะถ้าอีโก้ยังสูงอยู่เหมือนเดิม รับรอง ไม่มีคนฟัง ทำยังไงก็ไม่สำเร็จด้วย ติดที่อะไรติดที่ อัตตาตัวตน กิเลสมันเกิดขึ้นทุกวัน มันเกิดแล้วมันก็ดับเกิดแล้วก็ดับ มีวิธีดับกิเลสยังไงดับทุกข์ยังไง ไม่ใช่ว่า คนนี้ ออกมาจะสวนแล้วนะจะสวนแล้วนะฉันเก่งกว่านะ จะสวนแล้วนะ อืม ก็เหมือนเอาธรรมไปข่มคนอื่นนั่นแหละ ถามว่าเขากลัวไหมเขาไม่กลัวหรอก เพราะคนทุกวันนี้ ต่างคนก็ต่าง เป็นสื่อ มันไม่ได้คำพูดมันก็ไม่ได้กลัวกันหรอกคนนะ นะ ฝากไว้คิดแต่เราไม่ต้องการสู้หรอก